อย่างนี้ไม่ให้หึงได้ไง คุณเอิงขอบคุณค่ะ คอกี้ใส่ตูดคุณเอิงขอบคุณค่ะ แขนจัดแขน มาก <coughs> ได้เดี๋ยวแพรไปหาคลิปดู 56 วินบวกชาลีเป็นเดิมพัน แรงมากสงคราม <coughs> Don't touch ชาลี <laughs> ตกลงเรื่องเพลงแล้วค่ะกำลังจัดการเรื่องเอกสารกันอยู่ ก็ เดี๋ยวจัดการเอกสารเสร็จปุ๊บก็ รีบทำเพลงขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็รีบนัดวัน อัดเสียงกับคุณกามินนะคะ เพื่อที่จะให้เพลงออกมา ให้ทันก่อนที่คุณกามินจะไปทำงานที่ไทยเนาะ เพราะว่าตอนที่เขาไปทำงานที่ไทยก็น่าจะเป็นเรื่องดีที่ไปถึงไทยแล้วมีเพลงให้ทุกคนฟังเนาะทุกคน ก็อยากจะให้เพลงออกมาก่อนที่คุณกามินจะถึงไทยเนาะ <coughs> ก็ตอนนี้รีบจัดการเอกสารนะคะ56 วินไม่เท่าหนึ่งแฟนโว้ย แล้วตอนนี้คนไทยก็อินเกิน <coughs> อินได้แต่ว่าไม่ต้องไป ว่าร้ายฝ่ายตรงข้ามนะทุกคนมันเป็นแค่การนั่นเฉย ช่วยแก้แค้น ช่วยแก้แค้นยังไงอ่ะ